สบายดีพ่อแม่พี่น้องถุกมองถุกบ่นเมือม่อไหนก็มางานซพแม่ล่องเนาะแม่นี่บ่าวพางังยังวะแม่แบ่าวเล่าพากินผาเทียวเฮากรสิมาครัวข้าวตอกแตกพี่น้องครัวเบิ้งลูกเต้าแต่ละคนว่าแม่ชิแพ่งไว่กหมูขั้นโค้งผู้ได้แามก็ถือว่าแพ่งผู้นั่นกูหมู่ด้วยพี่น้องเลยนี่คือเป็นประเพณีของคนล่าเฮานะจะเอาซพลงป่าก,ก็คือ

แม่แกนได้แล้วบเอายะเม่อ้ยบ่มีเสียมเสียมวิกเสียปสงมันวิกีออมือ่มือนี่ก็คนก็สิแน่เพราะว่าส่งสกาลมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งป้าอยบานีพี่น้องเอ้ยสิเป็นอะ สิบุญมีคือหมูนี่ก่อนที่ผ่านอุปสรรคมาปานนี่คือว่าเป็นคนบุญมีแหละคือง่อยง่อยหญ้าน้ำบุญมีแต่ช้างกระซิบบังเรามันรีบไปนี่ีผู้ใดได้ไปหงองขึ้นไปงานนันนั้นได้บัตรไปลูกแก้วดชหน่ไปหนาวหนาวเมนความบ่ได้ไป น่าแล้วดิคอนยางรไปทา้งหมดทำไมเราไปแล้วเราไปกินน้ำจสมโหเป็นพี่สาวเนี่ยเลยนแตกแล้แม่พี่จ้าเนี่ยกันาวกรย่อเพือแม่แตจะยางมันงอวี่มับินนีงียินหอนเนี่ยเกี่ยวใครลอวเราม้องีไหนกงอวี่ไปเลย่้าหอดมันแตกแล้วกระย่องกันก็ไปนอนไปนอน เอาเบันี <cado> ่ไปนอ่จ๊กนอนโโยมเป็นวดไอ้อนันังนวดนั่งลับน่ับผมยืดแลผมนั่งลับไปนอยาวแล้น่งาลงัดว่ากันสิยัมายก็นอนตรนใส่คาตัดบอเแาบนีไปอ่ะเคุ้นแต่ละงหยอนหยุกแล้วใส่ของเาโอ้โหสิจะาไม่จใช่ใ่ัง่ด่ งามงามงาามโล่งบาลนี่สีขัวอีกเบิ่งทีมงานคลิปฟอลีนเฮาสีขัวสีขัวยังคิปฟอลินคิปฟอลินโอ้ยกูกับบอมแบนคลิปฟอลินคือมึงเนาะอาเบิ่งนั่งนังคิปฟอลินใหญ่สีขั้ว มันงามๆด้อมันแตกครับบอจงอัดไทยทีนี้ยดได้ทลายเลยดยดปรื่อๆมันแตกก่อนจังอัดังามงามเก่งมั้งหอด้ขัวเบอร์ลบอลูเต่าเหล่าลานแย่งเจ้าถกแลโอ้ยบังแตกีงามเลยน้องงามคือคนขัวบ่เล ัไม่เรียกบุญชมมาท่าเลยแค่มาเอาหอนแลล้หอนหอนหอเอาหอนหอนหอมันชิไหาคนข่าล้นน้ำก็ไดเฮ้ยมันชิไหื่นขไปตายถงงามจะรื่เดีวเฮ็ดแล้อกเอาบางไว้ด่าแม่พาไปหมอนเออแงแต่ไม่อีเขาก็ได้ขนาดนั้น กระล้นเอ้าก็ได้้าหอนามองเปท่เราเห็ตาเปาเเเอาเมันตีใหมดอมันงามเนาะบนี้เอาเเปิดมันไปหมดเลยะล้นเอาอนเอาเออกูนบอกงามไปได้ก็เชื่อนงามเลยนะอหรอไทหม่จะองไทยามีแวช่องางเสียงแตกเอ้าลูามันแตกได้ก็ได้งาม ออกมาดูเฮ้ยมาเคลียยนอกพี่อาวเปิดองเงี้ยมันงามงามงามงาามป๊ดดอกไม้ผูกดอกไม้ดอกไม้ข้าวระเบิดโอ้ยงามเลยโอ้งามแค้อีเสียวเห็ดอันขาวจุนผงน่มอคนะงามคนเห็ดงามเนยอ้ยจะมันย่องการมันใส่ขีเหร่เ้เออเดี๋ยเอาิมาซอยกันอาไปอยู่รกั้นแม่ อ้าวพัดติดต่อบาะนี้ต่อมามาเบิ่งบ่าวหัวหน้าคิปลีนบาะนี่ขวบเผาดอกตอกเตะลองเบิร์กสงสัยมาโดนหรือเล่าเจ้า เอ้ก็เดี๋ยือเปลี่ยนกันขวบแม่อืนอืนนะนี่มางใส่หืมหน้าเบิ่งห้องลาาสิงามหรือบางงามเนาะท่านผู้ชมนะทาเบิ้งผู้ชมน้วกันหน้าตาเล่าอยู่บ่มาตีอืมคือหน้าตาอยู่บ่ไปตาเลยหน้าตากะรอพอาะเสดาอยู่ได้ฮะเพราะเสด้บัดทัวบัดย่องเนี่ยมียะไรบัดคือบ่อย่องเอาประกอบเขืะขึ้นเนี่ยย่องพวพวบย่องมี ย่องย่องบลงได้าผตมย่ฮาย่องแหกลงก็ได้แล้วบ่ได้ผู้ชายเป็นฝาเป็นน้ำเลือดลมเป็นน้ำเแล้วบวไไหนแล้วกบกอีหลัง่ยวเขางามเลยปรจักง์ามเลยปจักเาขึ้นจะยาลมเบิ้งลีลาการเห็ดเด้อพี่น้องพ้อนไหเออเบิ้งลีลาการเหตุของเผื่ มันัวใหม่แตับใหม่ดมันคือบแตกมันยอมันเย็นแเย็นแล้วจะออกมันเนาะเออออกมันเย็นติเออยู่ค่ะธรรมดาแล้วเนาะกระถามันหอนโบขันกระถามันหอนแหงออบมามหอนอย่นาะก็ได้แต่เนาะอากาศมันก็ยังเย็นเนาะอกินเีนเาะ ตั้งใจลีตั้งใจรอตั้งใจเห็ดอลีอ้าแทนแทนนมาเบิกมาบิกนกันถี่นอกมาเบิกอกันี่นอกอุ้ยงาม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 ยู่บชำนนิงามงามบอกงามโอ้จ้เรือไบ่เคยขวจ้ากระเทือข้าวจนพอแม่บื้อหนแมวมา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 มมามามาบาาามมาอามามม

เป็นจังไรเด้ข้างที่สามคือสิง,งาม,มานี่ดอกเสีเ่ยวฮะนี่นี่งามแล้วเวหฮ้ยหักแล้วพี่ชายเยแล้วเร็จเลย้าวพเนี่ย เบมิตรดำเปิกเลยตัวอะัวผมเป็นนี่คือระจำเงาแลงวงาแล้วงาแล้วงาเลยได้ได้มันบบเต็มหัวแล้วบนี่่หอยัว้านหัวพี่น้องคนทีหงปาสากวานเปิดทางเนาะไปะวันเปดมาเบิงบรรยากาศทางในพี่น้อง

ซ้อนถักท่ายเนี like, เ่ยซอนาอเซอนนัง uh. ้นนมนคอดีบ้านถ่ายรูปต้ยกับถ่ายเอาเนี่ยบีผู้ถ่ายี้าอยงบใจขับใจค่ะย๊ออือไได้หนอกเขานี่

อะนเาก็ทาก่าเป็นนกสาวสาูทางนี้เห็นย่างขางนี้หนึ่งเขาเมื้อปลาภูณารักน่ารักใช่เะหน่าฮักน้าหักหฮักบรรยากาศทัางแมครัวาพี่น้อง ใยใช่เมถาวรคนหนึ่งนี่ยไม่ได้มาบปะโอ้ยจูโคืองามแท่เนาะงามเนาะงามเลยอะคืองามแท้่ะเมถาวรอยนี่นี่กะบ่าวบาวบาล่าวกับ่บว่างเด้อพี่เนาะตอนนี้กำลังวุ่นวายนี่นายมาตั้งเอาหมดแล้วอ่ะทุงไปเห็นยังเฮ้ยใส่เนื้ออ่ะทุงไปเห็นยังเคย ไรดีพี่น้องมาว่างพี่ต้องเลยนี่เมือยาบยากไยาบลายมือในมือยาผม้ีลามาไปสิไปทั้งผู้เชี่ยวงาหลักมาเบิ้งท่านี้ได้พี่น้องเบิ้งบ่าวลาวเราเสร็จอีหยังตามบ่าวลาวไปอา บอลนี่เป็นบอนพอคัอเวเด็ดอยู่คัวกินอ่นอันนี้เป็นแม่ว ขาวนะก้าวพลาดเหมื่อเดิมเคยเห็นข่าวกินเห็ดอยู่ครัวกินเห็ดอันใส่อนาบาอ่ะเพนบอ่ะเพนอ่ะเสือดำเฮียงกัน3โตเลยอิจฉาเด้คนมีเสือดำใส่งามบ่งาม สร้างนกจวัตรกินอะไรข้ามหนับศและทำพิธีทางการ ก้มห <cin stereotype> <m aks> <dragging> ัวไปอะไรทั้งหมดก้มงมกมกะาบบรรยากาศตอนนี้ก็คึกคักพี่น้องเลยหลายขู่หลายคนเอาย่อข่าวลปบ่ อภาชั้นแล้วล่ะบอทางนี้ตามย่างเดียวพี่น้องเ้ยสามมือผ่านไปตั้งแต่มาหุง Nho khảo trắng ตอนนี้ ตามอทังนี้สาวสืบสาวสืบไปดีทงนี้สาวสืบผู้สาวก็อาเกได้พี่น้องเลยอาซิมเอมี่ เป oh, ็นไดแสบบอแฉบบ่พ่อหงายขี้นี้ก็ไปลวพี่น้องพอกันใหม่ลิปหนาสบายดี